สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่านครับวันนี้เรามาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตร เลขวิ่งล่างนี่ครับที่เดินต่อเนื่องกันมานะครับ2งวดติดๆแล้วนะครับ สูตรนี้ก็ พาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้กันเยอะเลยนะ งวดที่แล้วนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับสูตรนี้เคยปักหลักที่10ล่างนะครับแต่ตอนนี้นะ2งวดที่ผ่านมานะครับเข้า หลักหน่วยหมดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก90นะครับ วิ่ง0กับ5นะครับมาที่เลข0หลักหน่วยล่าง ต่อเนื่องมาเป็นงวดที่2นะครับสำหรับสูตรนี้ส่วนสูตรนี้ ไม่ได้คำนวณเลยนะครับจะเข้าหรือหลุดไม่ทราบเช่นกันนะเพื่อนสมาชิกทุกท่าน น่าจะหลุดนะครับนะสูตรนี้นะที่เดินต่อนะครับมีสูตรนี้สูตรเดียวนะ แล้วก็จะมีนะครับ สูตรนี้ลงข้อมูลกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูหลังจากลงข้อมูลคลิปนะครับเลขวิ่งล่างกัน เป็นสูตร นะครับเป็นสูตรนี้นะ มาทั้งบนล่างนะครับงวดที่แล้ว เข้าที่บนนะครับ35นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับส่วนบนนั้นได้เข้าแค่คู่โต๊ดนะครับก็คือ9กับ5นั่นเองนะครับ35เข้าที่2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างมีแค่9เท่านั้นนั่นเองนะครับที่เฉียดไปนะวันนี้เดี๋ยวเรามาลงข้อมูลนี้นะครับ ลงข้อมูลนี้ชุดเต็มกันไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะเพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็จะเอาสูตรเลขวิ่งล่างมาดูนะครับว่ามันจะชนกัน กับในสูตรนี้หรือไม่นะครับหรือว่าจะเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลนะครับเลขวิ่งล่างกันนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับงวดก่อนที่แล้วมามันปักที่หลัก10นะครับแต่ว่าตอนนี้เข้าหลักหน่วยไป2งวดแล้วแหละนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรที่เดินนะครับนั้นเป็นสูตรที่1นะครับก็คือใช้นะครับ หลักร้อยบนนะครับจำนวน1ครั้ง หลักหน่วยบนจำนวน4ครั้งนะครับ หลัก10ล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับ2ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วย1คงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับ3 7 7 4 28นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข8 7บวกกัน2ครั้งได้14นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข4 4บวกกัน2ครั้งได้8นะครับจากนั้นก็มานำผลนะครับมาบวกร่วมกันนะ ก็จะได้เท่ากับ3บวก8ได้11นะครับ11บวก9ได้20 20บวก4ได้24 24บวก8นะครับ ได้32 32บวก8ได้40 40บวก2ได้42 42บวก1ได้เท่ากับ43นะครับจากนั้นบวก5ของที่ได้เท่ากับ8นะครับ งวดแรกนั้นได้38นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก39นะครับ มาดู3งวดที่เดินนะครับ2บวก4เท่ากับ6 6บวก5นะครับได้11 11บวก8ได้19 19บวก0ได้19 19บวก7นะครับได้26 26บวก4ได้30 30บวก1ได้เท่ากับ31นะครับ ถูกหรือไม่ งวดไหน 2บวก4ได้6 6บวก6ได้12 12บวก8ได้20 20บวก0ได้20 20บวก7ได้27 27บวก4ได้31นะครับ <laughs> ตัวที31บวก1นะครับได้เท่ากับ32นะครับเป็นงวดรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง23นะครับที่ลงข้อมูล งวดแรกนะครับนะ2บวก5ได้7นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก23นะครับเข้าที่เลข2หลัก10ล่างแล้วก็งวดต่อมานะครับ7บวก0ได้7 7บวก2ได้9 9บวก6ได้15 15บวก2ได้17 17บวก6ได้23 23บวก0ได้23 23บวก1ได้เท่ากับ24ได้4นะครับ4บวก5คงที่ได้9รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก79นะครับงวดนี้เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ และก็งวดที่ผ่านมานะครับ4บวก0ได้4 4บวก7ได้11 11บวก8ได้19 19บวก0ได้19 19บวก2ได้21 21บวก8ได้29นะครับ29บวก1ได้เท่ากับ30ได้0นะครับ0บวก5คงที่ได้5รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก90นะครับวันนี้เข้าบนด้วยนะ5 1ตัวนะครับ ทีนี้มาดูงวดวันที่1ตุลาคมนะครับ2564กันเลยนะครับ ผลรางวัลที่1ก็คือ070935นะครับ070935รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง90รางวัลเลขหน้าครั้งที่2นะครับ817รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 379รางวัลเลขท้ายครั้งที่2 007ใช้หลักร้อยบนนะครับ1ครั้งหลักหน่วยบน4ครั้ง หลัก10ล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วย1คงที่นะตัวนี้ไม่มีนะครับมันเป็นสูตรที่2ผมเขียนเลยมาแล้วกัน 5 บวกกันนะครับ4ครั้งได้20 0บวกกัน2ครั้งได้0 1บวกกัน2ครั้งได้2นะครับมาดูสูตรนี้9บวก0ได้9นะครับ9บวก9ได้18 18บวก0ได้18 18บวก2ได้20 20บวก7ได้27 27บวก9ได้36 36บวก1ได้เท่ากับ37นะครับได้ตัวแรกเป็นเลข7นะครับ จากนั้นบวก5คงที่ได้เท่ากับ12นะครับ7บวก5ได้เท่ากับ12นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข2นะครับงวดนี้นะครับได้7กับ2นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผลนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างเรามาลุ้นกันนะครับทีนี้เรามาดูสูตรนั้นกันต่อนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันนะครับใช้ผลรางวัลที่1นะครับ070935นะครับ070935รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง90นะครับ รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 379รางวัลเลขท้ายครั้งที่2 007นะครับ มาดูสูตรที่1นะครับใช้หลัก10บน1ครั้งนะครับ หลักร้อย เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับ1ครั้ง3บวก3เท่ากับ6นะครับสูตรแรกได้6บวก3คงที่นะครับ ได้9 9บวก3คงที่ได้เท่ากับ12นะครับ2บวก2คงที่ได้เท่ากับ4สูตรแรกนะครับได้6 9 2 4นะครับ ติดทั้งวิ่งบนวิ่งล่างเลยนะครับวิ่งล่างนะเมื่อกี้7กับ2นะครับวิ่งบน6 9 4มีหมดเลยนะครับนะมี6มี9มี4นะ มาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับ2ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วย2คงที่0บวก0ได้0นะครับ0บวก5ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้เท่ากับ10ได้0นะครับ0บวก2คงที่ได้2นะครับ2บวก1คงที่ได้3นะครับและก็3บวก3คงที่ได้6ทีนี้ก็มาจับชุดกันนะครับเป็นชุดเต็มนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาลองดูนะครับวันนี้จะเดินต่อเนื่องหรือไม่นะครับจะเข้าบนหรือเข้าล่างนะครับสำหรับสูตรนี้60 62 63 6 6 90 92 93 9 6 20 23 20 22นะครับโทษที20 22 23 26นะครับ40 42 43และก็46นะครับเป็นชุดเต็มนะเพื่อนๆสมาชิกนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับ ส่วนเลขวิ่งบนนั้นมีติดนะครับที่ลงข้อมูลล่าสุดไปเป็น4กับ3นะครับ4กับ3 6นะ มี4มี3มี6นะครับก็คือ6 3 4นั่นเองนะครับนะส่วนล่างนั้นนะครับที่ลงข้อมูลไปเมื่อกี้นะครับมี2นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะ ก็จะเป็นสาย2สาย6นะลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ข้อมูลนะครับฮานอยทั้ง3รอบเมื่อวานนะครับผลออกอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับก็มาดูผล หวยฮานอยนะครับ ทั้ง3รอบเมื่อวานนะครับแล้วก็หวยลาวนะครับปรากฏว่า ฮานอยรอบพิเศษนะครับออก 441นะครับ2ตัวล่าง21หลุดนะครับนะฮานอยรอบพิเศษนะครับ ฮานอยปกติออก53400นะครับหลุดเช่นกันนะครับ มีเข้าเป็นฮานอยรอบ VIP นะครับ2ตัวบน262นะครับ26วิ่งรูด6นั่นเองนะครับได้ไปนะ2ตัวล่าง92นะครับเป็นเลขคู่ชนมาด้วยกันนะครับ หวยลาวนะครับให้วิ่งรูด1กับ2นะครับออก1 5นะครับเข้าตัวไม่เน้นนะครับตัวเน้น6 7 8 9ไม่มานะครับมาตัว ไม่เน้น5นั่นเองนะครับนะก็ได้1วิ่งรูด5นะครับรับกันไปอยู่นะส่วน2นะครับไปเข้าแบบ2ตัวล่างสปป.ลาวนะครับแล้วก็2ตัวล่างแบบนอกเว็บนะครับก็เพื่อนๆที่ใช้งานวิ่งรูดนะครับก็อยู่ที่ดวงนะครับว่าท่านจะใช้งานนะครับ แบบไหนกันนะครับใน2ตัวล่างนะครับเพราะว่า94นะครับ2ตัวล่างแบบในเว็บนะ29เป็น2ตัวล่างแบบนอกเว็บนะครับแล้วก็02เป็น2ตัวล่างแบบสปป.ลาวนะครับดังนั้น ก็15นะครับเป็น2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับแบบทั่วไปนะครับก็รับทรัพย์กันไปนะครับดีนะที่มาบนนะครับนะ โชคดีกันไปนะครับ วันนี้ก็มาดูข้อมูลนะครับฮานอยทั้ง3รอบนะครับวันนี้เด่น2 3 4นะครับ คู่ชน7890นะครับคัด4ตัวเน้นๆมาเลยนะครับจะเข้าไม่เข้าไม่รู้เหมือนกันนะครับนะวันนี้จาก6ตัวเหลือ4ตัวลองดูนะครับดังนั้นงวดนี้นะครับ วันนี้นะครับให้เอาตัว ที่ไม่ได้วงนะครับตัวรองจากเลขวิ่งรูดนะครับจับชุดเป็นตัวกันไว้ด้วยนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่2กับ4นะครับฮานอยรอบพิเศษ ฮานอยรอบปกติเด่น0 1 2นะครับคู่ชน3 4 5 6นะครับเน้นวิ่งรูดที่0กับ1นะครับตัวรองเป็น2นะ ฮานอยรอบ VIP นะครับ890นะครับคู่ชน 2 3 4 5นะครับเน้นวิ่งรูดไปที่ 9 กับ 0 ตัวรองเป็น 8 นะครับดังนั้นก็ให้เอาตัวรองนะครับเป็นตัวกันไว้ด้วยนะอ่ะวันนี้จบข้อมูลนะครับฮานอย 3 รอบนะครับ วันนี้ทำข้อมูลทิ้งรอไว้เลยนะครับไม่อยากให้มันนานนะอ่ะวันนี้ก็ลาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ขอให้โชคดีวันนี้เฮงๆทุกๆท่านสวัสดีครับ